เดือดพิกัด 105 ปอนด์ หลังจากที่โปรโมเตอร์ไฟแรง โกกิคาเมดะ แห่งคาเมดะโปรโมชั่น วางแผนที่จะจัดสองพี่น้อง ยูไดกับทางกิงจิโระ ชิเงโอกะ สองแชมป์เฉพาะกาล WBC IBF รุ่น 105 ปอนด์ ขึ้นชิงแชมป์โลกตัวจริง ในไฟหน้าทันที ในรายการ 3150 Fight Volume 6 ที่จะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ 11 สิงหาคม 2566 ที่อีดิออนอารีนา เพื่อทำสถิติเป็นคู่พี่น้องคู่แรก ที่ได้ครองแชมป์โลกรุ่นเดียวกันในวันเดียวกันให้ได้ หลังจากพลาดหวังจากการจัดการแข่งขันรายการ 3150 Fight Volume 5 ที่มีขึ้นเมื่อวันที่ 16 เมษายนที่ผ่านมา เพราะทำได้แค่เป็นแชมป์เฉพาะกาลรุ่นเดียวกัน ในวันเดียวกันเท่านั้น เนื่องจากแชมป์โลกตัวจริงของ WBC และ IBF ในรุ่นนี้ ไม่สามารถเดินทางมาชกได้ เนื่องจากติดปัญหาในเรื่องของสุขภาพ โดยโปรโมเตอร์โกกิได้กล่าวต่อว่า แม้ว่าทางต้นสังกัดของเจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกรุ่น 105 ปอนด์ตัวจริงทั้งสองราย คือทางเพชรมณี CPF เจ้าของแชมป์โลก WBC ชาวไทย และดาเนียล บัญญาดาเรสแชมป์โลก IBF ชาวเม็กซิกัน ต่างก็แสดงความจำนงว่า อยากที่จะนำไฟพิสูจน์แชมป์นี้ ไปจัดในประเทศของตน แต่ทางโกกิก็พร้อม ที่จะเสนอค่าเหนื่อยที่คุ้มค่าให้อย่างแน่นอน ซึ่งทางฝั่งของแชมป์โลก WBC นั้น โกกิเผยว่าก็น่าที่จะคุยกันได้ง่ายหน่อย แต่ทางแชมป์โลก IBF นั้น อาจจะคุยด้วยยาก เนื่องจากปฏิเสธมาโดยตลอด หากจะชกกับกิงจิโร่อีกครั้ง ก็จะต้องเป็นที่เม็กซิโกแห่งเดียวเท่านั้น แต่ทางโกกิคาเมดะ ก็จะไม่ยอมถอดใจง่ายๆ และพร้อมที่จะสู้ จนถึงขั้นประมูลไฟเลยทีเดียว และเขาก็จะยอมเดิมพันแบบหมดเนื้อหมดตัว เพื่อที่จะนำไฟดังกล่าว มาจัดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นให้ได้ โปรโมเตอร์โกกิคาเมดะกล่าวนั่นเอง